ปัจจุบันนี้นะคะทั่วโลกก็ได้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับการนำสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดมาใช้ในการรักษาโรคนะคะในประเทศไทยเองค่ะโรงเรียนแพทย์ส่วนใหญ่ก็ได้ทำการวิจัยในเรื่องนี้อย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ได้มีการตั้งธนาคารสเต็มเซลล์มาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีแล้วนะคะไปติดตามได้จากรายงานของคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญค่ะ
หลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของสเต็มเซลล์กันมาบ้าง แต่อาจจะยังไม่ทราบว่าในประเทศไทยนั้นได้มีการวิจัยในเรื่องนี้ และยังมีธนาคารที่ใช้เก็บเซลล์เนื้อเยื่อ เพื่อที่จะใช้ในการวิจัยสเต็มเซลล์อีกด้วยค่ะ โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรพฤกษานานนท์อาจารย์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่า ธนาคารสเต็มเซลล์ในประเทศไทยก่อตั้งมาได้ ห้า ปีแล้ว โดยผ่านการทดสอบคุณสมบัติด้านจริยธรรมความปลอดภัย และกระบวนการต่างๆ รวมถึงได้ขึ้นทะเบียนในสหภาพยุโรปด้วย
ธนาคารสเต็มเซลล์เนี่ยนะครับมาจากต้นกำเนิดที่ว่าในช่วงของกระบวนการวิจัยเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเซลล์ต้นกำเนิดเพื่อใช้นะฮะในการ ทำการวิจัย นะครับจึงเป็นที่มาที่ไปของการที่เราต้องมีเหมือนกับมีสต็อกหรือมีแบงก์ของไอ้ตัวเซลล์ต้นกำเนิดเพื่อจะใช้ในการวิจัยต่อแต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องเอาไปใช้ในคนนะครับเป็นเพียงแค่กระบวนการของการ งานวิจัยนะครับแล้วก็ทดสอบคุณสมบัติต่างๆและความปลอดภัยครับจริงๆคำว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะทุกคนก็มองเห็นว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเหล่านี้หนึ่งในกระบวนการของการพัฒนาความรู้ก็คือการนำเอาสเต็มเซลล์เนี่ยไปใช้ประโยชน์เช่นอาจจะไปทดสอบยานะครับหรือทดสอบ คุณสมบัติของสารต่างๆรวมถึงในอนาคตผมต้องย้ำคำว่าในอนาคตนะครับอาจจะเอามาใช้เพื่อทดแทนนะฮะอวัยวะหรือเซลล์ที่สึกหรอหรือเสื่อมสภาพไปจากโรคต่างๆเป็นต้น
นอกจากนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรยังกล่าวอีกว่าสเต็มเซลล์จะได้มาจากหลายแหล่ง เช่นไขกระดูก เม็ดเลือด หรือตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธินอกร่างกาย ซึ่งจะได้จากการบริจาคจากผู้ที่มีบุตรแล้ว
บริจาคสเต็มเซลล์ไหมได้ไหมถ้าโดยทฤษฎีก็ทำได้ครับแต่โดยปฏิบัติมันเนื่องจากกระบวนการต่างๆมันทำได้ยากเย็นมากนะครับถ้าสมมติว่าจะมีการวิจัยก็จะขอเป็นรายๆไป
ทั้งนี้ดอกเตอร์รัฐจักรรังสีวิวัฒน์นักวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้พาทีมข่าวนิวทีวีชมห้องแลบที่ใช้ทดลองและเป็นธนาคารที่เก็บเซลล์ต่างๆ โดยห้องแรกจะเป็นห้องเตรียมอุปกรณ์ทั่วๆไปสำหรับการวิจัยและจะมีตู้เก็บเซลล์โดยจะต้องอยู่ในอุณหภูมิลบ หกสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสซึ่งเซลล์จะอยู่ได้นาน สองถึงสาม เดือนห้องต่อมาจะเป็นห้องเลี้ยงเซลล์และห้องแยกเซลล์ต้นกำเนิดจะมีบริเวณเตรียมเซลล์และถัดมาจะเป็นตู้เพาะบ่มเซลล์มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสและมีกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้สำหรับดูลักษณะของเซลล์ และสุดท้ายคือถังเก็บเซลล์ไนโตรเจนเหลวจะมีอุณหภูมิลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียสซึ่งจะเก็บเซลล์ได้นานถึง ยี่สิบ ปี ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นสเต็มเซลล์ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆกับมนุษย์ได้ เพราะจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีอื่น และจะทำให้การแพทย์ของไทยประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งด้วย มนูมาตราวงศ์ถ่ายภาพ วรารัตนชัยพัฒน์กุลเจริญ ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีและก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งความหวังนะฮะของผู้ป่วยด้วยที่จะสามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ได้
ค่ะ
และก็เป็นการพัฒนาต่อไปในอนาคตของประเทศเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ